ตรงนี้ ขายรูปนะครับ
วันนี้เราเดินทางมาที่สรรพากรมาติดตามเรื่องอะไรครับ
วันนี้มาร้องขอให้มีการตรวจสอบ นะกระบวนการลักลอบ นะครับการหลีกเลี่ยงการเสียภาษี แล้วก็การ อาอาจจะเกี่ยวข้องกับการขายสินขายใบกำกับภาษีปลอมนะครับ ซึ่งเป็นการสำแดงเท็จเอกสารที่มีการลักลอบขนสินค้าของหนีภาษีมาจากประเทศจีนนะผ่านด่าน ศุลกากรของมุกดาหาร นะครับ จึง มาขอให้กรมอธิบดีกรมสรรพากรตรวจสอบ หากพบการทำความผิดก็ขอให้ดำเนิน ดำเนินการตามหน้าที่
ครับตัวนี้ครับที่เราตรวจสอบมาเนี่ยมี มีผู้หลักผู้ใหญ่ใน
ก็มีมีมีอ่าเขาอ้างว่าเขาเป็นที่ปรึกษาของ รองประธานสภาผู้แทนราษฎรพรรครัฐบาลนะ ว่าเป็นเป็นเป็น คนดูแลนะครับของอ่าคนกลุ่มนี้ทั้งหมดนะครับ แล้วก็มี อ่ามีการแสดงตัวชัดเจน
มูลค่าความเสียหายที่เราตรวจสอบพบเนี่ยมีการเลี่ยงภาษีมีอะไรอย่างเงี้ยครับมูลค่ามันอยู่ประมาณเท่าไหร่
ก็ก็หลายร้อยล้านนะทั้งหมดหลายร้อยล้านบาท นะ
มีผู้กระทำผิดประมาณกี่คนครับจากข้อมูลที่เรา
ผม ก็อยู่ที่ทางสรรพากรเขาตรวจสอบเพราะว่าขั้นตอนขั้นตอนต่อไปเป็นหน้าที่ของกรมสรรพากร โดยโดยหลักแล้วทางกรมสรรพากรเขาเขาว่าเก่งแล้วเรื่องนี้เดี๋ยวเขาตรวจได้หมดแหละครับ
แล้วหลังจากนี้ครับเราหลังจากที่เราจะมี
ก็เดี๋ยวรอเป็นหน้าที่ของกรมสรรพากรละ
ครับ
ในส่วนของคดีที่เราเข้าไปตรวจค้นเนี่ยก็ให้ทางกรมศุลกากรแล้วก็ทางอย.แล้วก็ทางมก.กับกองปราบปรามก็ไปดำเนินการตามตามหน้าที่ต่อไป
จะมีไปร้องเพิ่มที่ไหนไหมครับพี่
ยังไม่มีไม่มีเพราะว่าอยู่ระหว่างขั้นตอนการตรวจสอบทั้งหมด นะ